วันนี้จะพาไปจัดอันดับกับ 10 รถ motorcycle ที่เร็วที่สุดในโลกและยังมีวางขายอยู่ โดยการจัดอันดับครั้งเนี้ยจะเป็นการจัดอันดับด้วย AI โดยที่จะใช้เป็น AI ของ Google Bard มาเริ่มกันที่คันแรกก็คือ MV Agusta F4 RC โดยที่คันนี้เป็นรถซูเปอร์ไบค์ที่ผลิตโดยค่ายอย่าง MV Agusta ทำการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2010 โดยเป็นรุ่นที่ผลิตจำนวนจำกัด และก็ได้รับการพัฒนาสำหรับการแข่งขันของ World Superbike Championship ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 998 cc 4 สูบเรียง โดยที่เครื่องยนต์เนี่ยก็ได้รับการปรับแต่งเพื่อผลิตกำลังถึง 212 แรงม้า และแรงบิดที่ 116 นิวตันเมตรสำหรับน้ำหนักของรถ motorcycle จะอยู่เพียง 175 กิโลกรัม อันดับที่ 2 Ducati Panigale V4R
This is who we are.
เป็นรถ motorcycle ของค่าย ducati เปิดตัวครั้งแรกในปี 2019 เป็นรุ่นผลิตจำนวนจำกัดของ Panigale V4 แล้วก็ได้รับการพัฒนาสำหรับการแข่งขัน World Superbike Championship ขึ้นด้วยเครื่องยนต์ 998 cc V4 ที่ผลิตโดย ducati ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยได้รับการปรับแต่งเพื่อผลิตกำลังถึง 215 แรงม้า แรงบิดที่ 116 นิวตันเมตรสำหรับน้ำหนักของรถ motorcycle อยู่เพียง 173 กิโลกรัม มาต่อที่อันดับ 3 Aprilia RS V4 เป็น motorcycle ของค่าย Aprilia เปิดตัวครั้งแรกในปี 2020 แล้วก็เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก RS V4 1000 Factory และก็ได้รับการพัฒนาสำหรับการแข่งขัน World Superbike Championship ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 1078 cc V4 ที่ผลิตโดย Aprilia เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งเพื่อผลิตกำลังถึง 217 แรงม้า แรงบิด 122 นิวตันเมตรสำหรับน้ำหนักรถ motorcycle จะอยู่ที่ 199 กิโลกรัม มาต่อกันที่อันดับ 4 Kawasaki ZX 10 RR มาจากค่ายชื่อดังอย่าง Kawasaki ของญี่ปุ่น เปิดตัวครั้งแรกในปี 2020 เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก Ninja ZX 10R และก็ได้รับการพัฒนาสำหรับการแข่งขันอย่าง World Superbike Championship สำหรับเครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 998 cc 4 สูบเรียง เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งเพื่อสร้างกำลังถึง 217 แรงม้า แรงบิด 116 นิวตันเมตรสำหรับน้ำหนักของรถ motorcycle จะอยู่ที่ 196 กิโลกรัม
To win. Face yourself.
ต่อกันที่อันดับ 5 Suzuki GSX R 1000 R
The king of sport bikes is back and ready to change the world.
เป็นรถ motorcycle ของค่ายญี่ปุ่นอย่าง Suzuki เปิดตัวครั้งแรกในปี 2017 เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก GSX R 1000 และก็ได้รับการพัฒนาสำหรับการแข่งขันอย่าง World Superbike Championship ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 999 cc 4 สูบเรียง เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งเพื่อผลิตกำลังถึง 202 แรงม้า และแรงบิด 117 นิวตันเมตร โดยที่รถ motorcycle จะมีน้ำหนักเพียง 202 กิโลกรัม อันดับ 6 Yamaha YZF R1M หลายคนเนี่ยก็ต้องรู้จักรถ motorcycle ชื่อดังของค่าย Yamaha อย่าง R1 ทำการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2015 เป็นรุ่นเทียบเกรดจาก YZF R1 และได้รับการพัฒนาสำหรับการแข่งขันอย่าง World Superbike Championship ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 998 cc 4 สูบเรียง ที่ผลิตโดย Yamaha เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งให้สร้างกำลังถึง 200 แรงม้า และแรงบิดที่ 112 นิวตันเมตร น้ำหนักของ motorcycle จะอยู่ที่เพียง 199 กิโลกรัม อันดับ 7 Honda CBR 1000 RRR Fireblade SP เป็นรถชื่อดังของค่ายอย่าง Honda ที่ทำการปรับแต่งแล้วก็ทำการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2020 เป็นรุ่นเทียบเกรดจาก CBR 1000 RRR Fireblade และได้รับการพัฒนาสำหรับการแข่งขันอย่าง World Superbike Championship ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 999 cc 4 สูบเรียง เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งเพื่อสร้างกำลังถึง 217 แรงม้า แรงบิดที่ 113 นิวตันเมตร ส่วนน้ำหนักจะอยู่เพียง 292 กิโลกรัม มาสู่กันที่อันดับ 8 KTM 1290 Super Duke R เป็น motorcycle สาย Naked Bike ที่ทรงพลังและก็มีประสิทธิภาพอย่างมากที่ทำการเปิดตัวในปี 2013 และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทำการขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V-Twin 1,301 ซีซี ระบายความร้อนด้วยของเหลว ที่ผลิตโดย KTM เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งเพื่อสร้างกำลังถึง 177 แรงม้า แรงบิด 140 นิวตันเมตร โดยที่รถ motorcycle เนี่ยจะมีน้ำหนักเพียง 195 กิโลกรัม ทำให้เป็นหนึ่งใน motorcycle ที่เบาที่สุดในโลกในกลุ่มของ Naked Bike อันดับ 9 BMW S1000 RR เรียกว่าเป็นสาย sport bike ที่คนไทยนิยมเป็นอย่างมากสำหรับ BMW S1000 โดยที่ทำการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2009 แล้วก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 999 ซีซี 4 สูบเรียง ที่ผลิตโดย BMW เครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่งเพื่อสร้างกำลังถึง 199 แรงม้า แรงบิดที่ 113 นิวตันเมตร ทำให้น้ำหนักของ motorcycle เนี่ยจะอยู่ที่เพียง 195 กิโลกรัมอันดับที่ 10 Triumph Speed Triple 1200 RR สำหรับค่ายรถคลาสสิกเราก็มีตัวแรงอย่าง Triumph Speed Triple 1200 RR ที่ทำการผลิตโดย Triumph เปิดตัวครั้งแรกในปี 2022 และได้รับการพัฒนาจาก Speed Triple 1200 RS ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 1160 cc 3 สูบเรียง เครื่องยนต์เนี่ยได้รับการปรับแต่งเพื่อผลิตกำลังที่ 180 แรงม้า แรงบิด 125 นิวตันเมตร ทำให้รถ motorcycle เนี่ยมีน้ำหนักเพียง 199 กิโลกรัม ทำให้เป็นหนึ่งใน motorcycle ที่น้ำหนักเบาในสาย Naked Bike คันหนึ่งสำหรับใครเนี่ยที่ชอบความเร็วแล้วก็อยากรู้ว่าคันไหนเร็วเนี่ย อย่าง Google Bar ในครั้งเนี้ยก็จะรู้สึกว่าจะจัดเป็นกลุ่มของที่ลงแข่งใน World Superbike ส่วนใหญ่ เพราะงั้นในอันดับแรกๆเนี่ยก็จะอยู่ใน list ของ World Superbike ที่แบบผลิตมาขายแล้วก็ลงแข่งใน World Superbike เพราะงั้นใครที่ชอบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคันไหนเพิ่มเติมที่มีความเร็วมากกว่านี้ จริงๆก็น่าจะมีเยอะกว่านี้นะที่แบบเพราะงั้นก็พิมพ์บอกกันได้ เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะ